ก็เรื่องรณรงค์ลดใช้โฟมนะคะสำหรับหนูหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าการใช้โฟมเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราเกิดโลกร้อนนะคะเพราะว่าโฟมมันย่อยสลายยากค่ะเพราะว่าใช้เวลาย่อยสลายเป็นหลายสิบปีเลยค่ะแล้วก็ข้อเสียของการใช้โฟมเนี่ยก็คือเวลาเราใส่ของร้อนมันก็จะมีสารก่อมะเร็งออกมาแล้วเวลากินเข้าไปมันก็จะเข้าไปกับร่างกายแหละค่ะก็จะไม่เกิดสิ่งดีกับร่างกายเราเลยค่ะก็รู้สึกว่าการที่มีโครงการรณรงค์ลดใช้โฟมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ
ก็ความรู้สึกคือเอ่อโรงอาหารของมอที่ไม่ได้ใช้โฟมค่ะถ้วยโฟมพลาสติกนะคะก็รู้สึกว่าดีค่ะเพราะว่าจะได้ลดเรื่องพวกพวกโฟมพลาสติกเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดการใช้โฟมปุ๊บมันจะส่งส่งผลเสียต่อร่างกายของตัวเราแล้วก็ภาวะโลกร้อนขึ้นอาจจะเกิดให้เกิดผลเสียคือเกิดมลมลพิษแล้วก็พวกกองขยะค่ะอ่าถ้าเกิดไม่ใช้ถ้วยโฟมอาจจะเป็นพวกถ้วยที่แทนธรรมชาติแทนก็ได้ค่ะหรืออาจจะเป็นพวกกล่องพลาสติกที่บรรจุของพวกใส่ ของกันเสียได้ค่ะ
ครับผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าการใช้กระดาษรีไซเคิลทดแทนการใช้ถ้วยโฟมที่มอรังสิตทำเป็นโครงการขึ้นมาเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับเพราะว่าการใช้กระดาษรีไซเคิลทดแทนการใช้ถ้วยโฟมมันจะช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสุขภาพครับผมโดยเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็จะช่วยในเรื่องของการทำลายหรือว่าการย่อยสลายนะครับกระดาษรีไซเคิลจะทำได้ดีกว่าถ้วยโฟมครับผมและในเรื่องของสุขภาพการใช้กระดาษรีไซเคิลก็จะไม่ก่อให้เกิดสารมะเร็งหรือว่าสารอะไรต่างๆที่ทำให้สุขภาพเราเสื่อมโทรมไปมากกว่านี้ครับผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าการที่มอรังสิตนำโครงการการใช้กระดาษรีไซเคิลมาใช้แทนถ้วยโฟมเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ
ค่ะก็ในปัจจุบันนะคะ การรณรงค์ลดใช้โฟมของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะหนูก็มองเห็นว่า มันช่วยในเรื่องของสุขภาพของเรานะคะ ที่ ลดสาร สะสมต่างๆ ที่ส่งผลกับเราในระยะยาวทั้งสารก่อมะเร็ง หรือว่าอาจจะสารที่ทำส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ แล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมที่ทำให้โลกร้อน หรือว่าระยะเวลาในการย่อยสลายของโฟม แล้วก็เรื่องของเพื่อนร่วมโลกนะคะ ที่สัตว์ต่างๆ กินโฟมเข้าไป แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายน้อง ในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็ทางมหาวิทยาลัยเราทั้งตึก หก แล้วก็ตึก เก้า ก็มีการลดใช้ภาชนะโฟมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ